ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องขนมโตเกียวบายนนท์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปรีวิวร้านอาหารแถวมโนรมนะครับ ตรงมาจากออกมาจากตัวเมืองนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายไปทางมโนรมนะครับ จะเป็นสะพานที่ข้ามไปจังหวัดอุทัยได้นะครับ ที่เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะครับ ตรงข้างหน้าก็คือจะเป็นสะพานข้ามไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แต่ร้านอาหารที่เราจะไปนี่คือต้อง ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นหน้านะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ใกล้จะเห็นสะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่จะไปจังหวัด อุทัยธานีนะครับ จะเราจะเลยเข้าไปให้ดูสะพานสักหน่อย เดี๋ยวไว้วันหลังเราไปร้าน ปลาแรด ที่อุทัยนะครับ ร้านสาราโคกนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานแล้วก็ถ่ายวิวไปให้ดู แต่วันนี้เรา ลอดใต้สะพานก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปร้าน แกงป่านะครับ นี่คือสะพาน ที่ข้ามไปจังหวัดอุทัยนะครับ เนี่ยพอเรายูเทิร์นใต้สะพานมาเราก็จะผ่านโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆอย่างเดียวเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะครับ ชื่อร้านบ้านส้มโอกับครัวแกงป่านะครับ signature ของที่นี่คือแกงป่านะครับ แล้วก็ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือกะเพราหมูกรอบ เด็ดมาก แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าหมูกรอบจะหมดหรือยัง เพราะว่าเรามาตอนบ่ายสามแล้วนะครับ
หมูกรอบยังอยู่ในถาดนี่
ครับ ทางร้านก็ขายส้มโอด้วยนะครับ ส้มโอขาวแตงกวานะครับ ของดีเมืองชัยนาทนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับ นี่นะครับกะเพราหมูกรอบที่เราสั่งไว้นะครับ รอสักครู่เดียวนะครับ ระหว่างรอนะครับ กินน้ำส้มรอนะครับ มากินกับแม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าร้านนี้ไม่อร่อยจริงไม่ขับมาจากในตัวเมืองถึง สิบสาม กิโลหรอกนะครับ เดี๋ยวระหว่างเรารอหมูกรอบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีทำของ เชฟเขาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผัดกันสดๆเลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งทอดหมูกรอบเสร็จนะครับ นี่พี่เขาผัดให้สดๆเลยนะครับ น่าจะแซ่บเวอร์เลยนะครับนี่ โอ้โหน่ากินมากครับ อยากให้มาลองนะครับ ร้านนี้นะครับ อยากให้มาลอง นี่นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กะเพราหมูกรอบนะครับ แซ่บเวอร์นะครับแซ่บเวอร์ ข้าวเปล่าก็มาอีกอย่างครับ เดี๋ยวเรารอต้มยำปลากดคังนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับ ทีเด็ดของจังหวัดชัยนาทเลยนะครับปลากดคัง นี่นะครับ มาเสิร์ฟอีกอย่างนะครับ ต้มยำปลากดคังนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในเลยนะครับ เนื้อสักชิ้น นี่นะครับ ปลากดคังนะครับ เนื้อเด้งๆเลยนะครับ ส่วนแม่ผมนะครับ สาย dark นะครับ สาย dark แค่นี้ยังเผ็ดไม่พอนะครับโรยพริกเข้าไปที่ข้าวอีกนะครับ อ้าวเราเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยครับ กะเพราหมูกรอบก่อนเลยนะครับ ทีเด็ด แกงป่าวันนี้เราไม่สั่งนะครับเพราะเรามาทีไรเราสั่งทุกครั้งเลยนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนเป็นต้มยำปลากดคังบ้างนะครับ แต่แกงป่าที่นี่เด็ดสุดนะครับ แต่ก็อร่อยทุกอย่างอะครับ นี่ครับอืม กะเพราหมูกรอบนะครับ เป็นไงแม่รสชาติ
อ่ะกดละ
อ่าเดี๋ยวเรามารีวิว หมูกรอบก่อนนะครับ ทอดใหม่ๆนะครับ แล้วก็ผัดใหม่ๆ อืม แซ่บครับแซ่บอร่อย เดี๋ยวเรามารีวิวต้มยำปลากดคังนะครับ อือหือ อือหือนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ร้อน อร่อยครับ อร่อย แวะมาชิมกันได้นะครับ เส้นทางบอกหมดแล้วนะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ อยู่ผมอยู่ไกลถึง สิบสาม กิโล ผมยังไม่กินข้างในเมืองนะครับ ผมขับมากินที่นี่ครับ ยังไงฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องขนมโตเกียวบายนนท์ด้วยนะครับ ช่องขนมโตเกียวบายนนท์นะครับ ใน YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ